อัปเดตดาบ vs ซอมบี้
พี่ชอบ skill ว่าป่านะ
มา Solo Level Max นะ เราตามหาดาบแดง
ตามหาดาบแดงครับตามหาดาบแดงคืนมาครับพี่น้อง
นี่ นี่ป้าป๋ายิงไกลได้นะ ดาบตายเหี่ยวป้าปาน
พี่ก็ยิงไกลได้
พี่ใช้ Excalibur เหรอ โอเค น่าจะจบแล้ว เคลียร์
มันง่ายอ่ะ
โอ้ยมันเพิ่งด่านหนึ่งเอง
สุดใช่ไหม
อะไรนะ
อันนี้ยากสุดเลยใช่ไหม
มันมียากอีกอันนึงมันไปคนเดียวเนี่ยป้าปาอยากรู้ว่าไอหินสีแดงมันช่วยอะไรอะ กดข้ามเลยพี่
และ
ขึ้นสวรรค์น้ำลอย ขึ้นหวนคืน แยกวายุชับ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 โอ้ ของใครนี่ ดาบใคร ดาบพี่เหรอ ดาบพี่เหรอเมื่อกี้
พี่ ไปช่วย
หมดยัง เคลียร์ ถ้าเราข้ามเนี่ยมันสุ่มให้เองไหมนี่ ข้ามเลยพี่ อะไรนะ ขึ้นสามมาแล้ว เฮ้ย ไม่ถูก มาฝั่งไหนนี่ อ๋อ มาฝั่งนี้เหรอ ไป แยกวายุ ชุบชุบนี่ อุ้ย ไปโดนเฉย
พี่อยากรู้
อะไร
ดาบประกายแสงคืออะไร พี่ยังไม่ได้ใช้เลย
ดาบประกายแสงสีอะไร ดาบดีสุดน่าจะเป็นสีแดงมั้ง
พี่เสียดายมากเลยอ่ะ พี่เผลอลบไปอ่ะ
แฟลชประกายแสงหรือดาบของแฟลชประกายแสงที่อยู่ไซตามะหรือเปล่า ตอนนี้ป้าปายอยากได้ไอ้
พี่กับ
เลเวลไอ้ Solo Level Max นะ
เฮ้ยตกใจหมดเลย
ขึ้นสวรรค์
มันนี่
นี่แยกพายุชุบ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 โอเคเคลียร์หนึ่ง wave แล้ว เคลียร์ยัง
ไอตัวนี้มันหนี
แค่มันหนีก็ยิงปล่อยขึ้นสิ หมดยัง
หมดแล้ว
โอเค
อย่าเพิ่งข้ามนะ
ดูก่อน ดาบประกายแสง สีอะไรปุ๊บ อื้อหือ ดาบนี่ดาบบีทนี่ เทพมรณะนี่ ก็น่าเล่นเหมือนกัน
อยากให้
มีดาบของใครบ้างนี่
เล่นรู้
ไปเวฟ6มันจะไปประมาณ20นี่แหละ20เวฟมั้ง โอ้โหมีตัวยิงปืนด้วย โอ้เดี๋ยวมีตัวระเบิดด้วย เฮ้ยอะไรพี่ใครใช้อันติเมต พี่เหรอ
ที่ใช้
เอ้าทำไมรีบจังเลย ดาบโอ้โหเอ็กคาลิเบอร์พี่เหรอเมื่อกี้นี่ ดาบแดงยังไม่ออกเลยพี่ ข้ามไป
ดาบแดงผมยังไม่ออกเลย
โอเค โอ้โห skill อะไรอ่ะ stun ด้วยไหม เฮ้ย เคลียร์นี่
นี่
ไหน ไปกิน ไปกิน เหลือกี่ตัว
เฮ้ยตกใจหมดเลย
เรียบร้อย ลบ ใครเคลียร์เว็บนี้เนี่ยทำไมทำได้ขี้เหร่จังเลย
อยากเห็นอันติเมตของเขา
เดี๋ยวคอยดู ultimate ของว่าป๋าด่าน10นะว่าป๋าจะปล่อย ultimate เลย
ที่คาตานะ เอี่ย ไม่เอา ข้าม
ด่าน10เดี๋ยวว่าป๋าปล่อย ultimate เว็บนี้ใครไปนี่ ขึ้นสวรรค์ ไหนดูสิโอ้ยมีรถมอเตอร์ไซค์ด้วย โอเคเคลียร์
มอเตอร์ไซค์ไปกับสกิลสาม
โอเคเดี๋ยวไปช่วยหน่อยเหมือนมันจะไม่ไอ้นี่เลย
ไปอย่าตีพี่สิ ไปช่วยเขาก่อนไปช่วยเขาก่อน
เหมือนของมันไม่ค่อยดีเลย ใช่ไหม โอ้โหเพื่อนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะพี่ ดูทรง
โอ้เพื่อนตาย มา
เกิดได้อยู่เกิดได้อยู่
พี่ได้เหรียญมา10,000
หรอมันอัปเกรดได้อะอัปเกรดไปด้วย
ไม่เพื่อนออกเกมโอ้ยยังยังยัง อ๋อพี่ชุบพี่ชุบ
เกิดได้อยู่เกิดได้อยู่
ดาบแดงออกเถอะดาบแดง
มีด้วยเหรอมีลุ้นด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ได้ดาบอะไรเนี่ย
ถ้าไม่ใช่ดาบ
ค่อยไปดูทีหลัง
ถ้าไม่ใช่ดาบแดงกับทองก็ไม่เท่าไหร่หรอกพี่
ไอ้รถมอเตอร์ไซค์ไปโลก
เดี๋ยวป๋าจัดการตัวนี้ก่อนเนี่ยไอ้มอเตอร์ไซค์นี่ไอ้ อะไรรู้อย่าพี่ไหวไหม
มาดิเอตัวปืน ไว้ไว้ไว้
ป๋าไปช่วยเพื่อนนะถ้างั้น
ช่วยช่วยช่วยเพื่อนเลย
โอเคเพื่อนมันเคลียร์แล้ว
อย่าหนีดิเฮ้ย
มันได้ของหรือเปล่า
อย่าหนีดิเฮ้ย โอเคอะไร
เป็นตัวไหนวิ่งโอเคเคลียร์ แล้วมันเปิดเสียงในเกมได้ด้วย
ป๊า จะเปิดอัลติเมทเลยเหรอ
นี่ด่านต่อไปป้าป๋าเปิดเอง อันนี้แบบป้าป๋าไม่โหดหรอกย่างสามขุมเชาะเดียวเลย
โอเค
จบ ดาบเปลวไฟ ดาบเปลวไฟของใครเนี่ย สีม่วง ตอนนี้แหละมาแล้ว
เหรียญ อัปเกรดได้
บอสมาบอสมา
บอสเหรอ
ใช่บอสแล้ว
มีบอสตัว
เอ้า อุ้ยขึ้น9เองนึกว่าขึ้น10แล้ว เรียบร้อย
จะมาระเบิดใส่ฉัน พวกที่
โอ้โหเอ็กคาลิเบอร์พี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
เราเปิดแผงเขาไว้ให้ ไม่ช่วยเพื่อนเร็ว
ไปนี่ ไปนี่ไม่ได้ยากเลยพี่
เฮ้ย
เรียบร้อย เหลือกี่ตัว อ๋อไอตัวปืนมันวิ่งหนีเหรอ
มา จะพ้นกับ คลื่นแรง
ดาบมีฮอกไป เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนโอเค เรียบร้อย
มันวิ่งหนีพี่กับเพื่อนอยู่
โหมันใช้ดาบโซโลเพื่อนนะ
ดาบโซโลโคตรเท่
ตอนนี้มาแล้วบอสนี่มา นี่ป๊าป๊าจัดก่อนเลยนี่ นี่
พี่เคลียร์รอบๆให้
ได้ป๊าป๊า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัว ป๊าป๋าช่วยด้วยมันมีตัวเกาะหลัง
ก่อนหลังไม่เป็นไรก่อนหลังอุ้ยป๊าป๊าโดนป๊าป๊าโดนเหมือนกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอแยกออกมาก่อน นี่คุโรสุจิมูซันคุโรสุจิมูซัน มูซันเหรอมูซันเหรอ ชืบออกครับผม
คิดว่าตัวเองเป็นมูซันแล้วเก่งเหรอ
เอาขึ้นไปนี่เรียบร้อยป้าป๋าเคลียร์บอสแล้ว เคลียร์ลูกน้องเลย เอาขึ้นไปกิน
เฮ้ย
อุ้ยใคร
อันตีพี่จะเปิด20นะ มันมีบอสกี่ตัว
บอสมี2ตัวด่าน20อีกตัวหนึ่ง โอเคเคลียร์ดาบแดงต้องเป็นของป้าป๋ารอบนี้ไปเลย แดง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 
ไปพี่เปิด
ไม่เจอเลยดาบไม่มีสุ่มแดงเลย พี่เจอไหม
เจออะไร
ดาบแดงไง
ไม่เจอเลยพี่ได้แต่ดาบคาตานะคาตานะ
ดาบเปลวไฟอ๋อของไอ้นั่นนี่ ดาบเปลวไฟของไอ้ เสาหลักเพลิง
คือ ไม่ต้องถามเพื่อนพี่จะไม่ไหวคนเดียว
นี่ไงนี่ไง จัดจัดพี่จัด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 มัน ตามหา ตามหาครับผม
ช่วยเพื่อน
โอเค สุ่ม ข้ามนี่มันสุ่มเองไหมนี่ ปรากฏข้ามแล้วนะ
ไม่มีดาบ
มีดาบทองมาโผล่มาอยู่
ของ เงิน
ข้ามนี่เพื่อน
อย่า AFK ดิ
ไม่ AFK หรอกมันรอ สงสัยมันน่าจะไอ้นี่ของอยู่ โอเค เคลียร์ให้2เวฟแล้วเดี๋ยวไปช่วยพี่ดีกว่า
พี่แป๊บเดียวมันก็หมดแล้ว พี่เช็คแค่สองตัว
เดี๋ยวพี่ดูเลือดด้วยนะ หมดแล้วมั้ง
กล่องอยู่นี่
โอเค เวฟ13วิแต่อีกอันนึงเป็นเวฟม่วงอ่ะมันต้องเล่นคนเดียวอ่ะ ป๋าน่ะอันนั้นน่าจะโหดอ่ะ
พี่ได้ดาบเปลวไฟ
อะไรนะ
พี่ได้ดาบเปลวไฟ
ป๋าก็ได้อยู่ดาบเปลวไฟ ดูแล้วไม่น่าจะเท่าไหร่ พี่ระวัง
ข้างหน้าเราลองใช้ดาบเปลวไฟไหม
ตุยเย่นะพี่ โอ้โหสโลดาบสโลก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยสโลก็โหด
วันที่
หมดยัง พี่กินเลือดด้วย
สายฟรี
เดี๋ยวต้องเคลียร์เราต้องเคลียร์นี่แหละ
เกือบได้ดาบโซโลแล้ว
สโลไม่โหดพี่ ดาบเปลวไฟโหดกว่าสีม่วงอ่ะ
เปลวไฟโหดกว่าที่พี่ใช้เหรอ
ไม่เปลวไฟของเราโหดกว่าเปลวไฟ ของเราโหดกว่า
มอเตอร์ไซค์ไปแล้วเราจะลูกน้อง
โอ้โหพ่อไปยังโดนเลย
มันไม่เชียวทุกตัว
โอเคพ่อไปเคลียร์แล้วชุบอื้อหือ ไอ้เพื่อนพี่ไหวไหมไหว
ไหว
พี่สบายเลยใช่ไหม
เลือด ขนาดเลือดพี่ใช้แค่ไม่ถึงสี่พลัง เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีของดีมาโชว์เลย อะไร
พี่เจน ทูไทยแลนด์
อะไร ไทยแลนด์ไทยแลนด์โนโมนบอก ใช่ไหม
เดี๋ยวว่าป่า
ไซเอ็มไซเอ็มมาม่า
อ่า อือฮึ
นี่ดึงป้าป๋าเข้ามาแท้ๆไทยแลนด์
ยิงมาเพื่อระเบิด
ไซเอ็มไซเอ็มมาม่า
เดี๋ยวแล้วเนาะ
เคลียร์ ข้ามเลยพี่ข้ามเลย มีดาบแดงให้สุ่มเลยสงสัยดาบแดงจะออกตามบอสอ่ะพี่
พี่ได้อะไร เหรอ
ใช่ ตอน
พี่โชคร้ายพี่เผลอลบ
เหรอ
เอ้ยลืมข้าม
พี่ตัดก็ลบเหมือนกันนะ
อ่า เกิดต่อหน้าเออ เกิดต่อหน้าต่อตา
เดี๋ยวไปช่วยพี่ก่อน
ไอ้มอเตอร์ไซค์บิดแว้นนี่ก็มาขึ้น
โดนสองเลยเป็นไงล่ะไอ้มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ไอ้มอเตอร์ไซค์บิดแว้น ไอ้ซอมบี้วันฮิตคิว
เอ้า ทำไมกันไม่ได้อะ มา
พี่ชอบไอ้ตั้งเสาอ่ะ
ตั้งเสาอะไร17แล้วเว็บ17แล้ว
พลังที่สามแหมมันเท่ดี
ของใคร พี่ใช้ Excalibur เหรอ
ของพี่
อ๋อ ป้าป๋าใช้ดาบของมีฮอกตายเหี่ยว
มันได้แรงบันดาลใจมาจากหนังหรือเปล่า
Excalibur มาจากการ์ตูนส่วนป้าป๋ามาจากวันพีช
ของพี่ได้มาจาก
การ์ตูนครับ
การ์ตูนของเพื่อน มาตั้งเสาแถวนี้ดิ
เสาแถวไหน เคลียร์หมดแล้วนะ
เสาแห่งแสงไง
อืมเสาแห่งแสง
เสาแห่งแสงแรงมาก
ใช่มันเป็นของผู้กล้านะเสาแห่งแสงนะ
มอเตอร์ไซค์บิดแว้นนี่ก็
มันเป็นของผู้กล้านะเสาแห่งแสงนะ
ฮะ
เสาแห่งแสงมันเป็นของผู้กล้า
พี่ได้ ในดาบนี้มันมีพลังเสาแห่งแสง
เหรอ Excalibur ป้าป๋าก็มีแต่ป้าป๋าไม่ได้นี่ไง
ใช่
ป้าป๋าไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
ใช่
ดาบวารีพี่ไอ้ดาบวารี
ไม่หดไม่หดข้ามเลยข้ามเลยพี่ เดี๋ยวเราไปสุ่มดาบแดงที่บอสดีกว่า
ข้าม ไปสุ่มดาบแดงที่
นี่
safe zone ก็ได้ เสาแห่งแสง
อย่าเพิ่งใช้นะไอ้นั่นน่ะ
อันติยังไม่ได้ใช้เลย
อันตีไปใช้20โอเค
เฮ้ยมันจะระเบิด
เรียบร้อย อย่าลืมอัปดาบด้วยนะพี่
ช่วยน้ำแน่ช่วยน้ำแน่เลือดข่อยสิหมดแล้ว
นี่ ไหน พี่ไปเก็บเลือดสิ ถอยเลยถอยเลยถอยเลยพี่นะ
ไม่เห็นไม่เห็นเลือดเลย
โอเค
ได้แค่นิดเดียว
แต่ต่อไป19พี่จะตายนะ
ฮะ ตอนนี้19ต่อไป20
19ต่อไป19
เดี๋ยวคลังเต็ม
ทางเตรียมขายเลย
หาย
ข้ามดิเพื่อน
เอา อู้บ่ทัน
ตายเหรอ ยืนสด ยืนสด ยืนสด
โอ้ยค้าง
ค้างอะไร ไม้สอยลง
ไปด้วย
ไหนไหนตรงไหน
ไปด้วย โอ้
โอ้ป้าป๋าไม่โดน ใครตาย พี่เหรอ เคชุบละ
เดียว
เรียบร้อย
เดินมาเก็บเลือด
เก็บเลยเก็บเลย ป้าป๋าจะได้ดาบแดง ขอให้ได้ขอให้โดนป้าป๋าอยากเล่นดาบของ บีทเทพมรณะ ไม่เอาโซนะ โอเคด่านสุดท้าย
อืมเด็กมันไม่ใช่
เว็บสุดท้ายพี่เว็บสุดท้าย
มาขึ้น20
มาแล้วบอส ต่ำ นี่คือ
อ่ะ
ป้าป๋าย่างสามขุมใส่ก่อนเลย ไปจัดไปปุ๊บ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 เยี่ยง นี่ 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 โอ้โห เสาแห่งแสงพี่ พี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนี่ โอเค โอเคครับผม โอเคครับผม ลูกน้องก็มีมาให้ฟันเรื่อยๆ
แห่งแสง
อุ๊ย ใครใช้อัลติเมทโซโล่เหรอ โซโล่ ว่าป๋าต้องไปเปลี่ยนแต่งตัวแล้วนี่ป๋าต้องเปลี่ยนแต่งตัวแล้ว
ไป
เรียบร้อยบอสตาย
เดี๋ยวจัดการลูกน้อง
น้องอยู่ไหน ไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว นี่ หมด หมด เรียบร้อย ขอให้ได้ดาบแดงขอให้ได้ดาบแดง โอ้ยเหลืออยู่เหลืออยู่ ไปไหนมาพ่อหนุ่มไปไหนมาพ่อหนุ่มเคลียร์ไหม เอ้าเหลืออีกเหรอ เคลียร์ MVP ป้าปะทำ damage เยอะสุด
ป้าป๋าเป็นเอง
ใช่
ลม
ปึ๊บปึ๊บดาบแดงไม่เห็นจะโผล่มา โอ้ยอื้อหือ
ที่ดับเร็วไป
ดับบีโอเค วันนี้ไม่ผ่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสุ่มกันต่อ หลังมาสุ่มต่อแล้วกัน
พอได้